สีเฮ้ยถ้าบอกสีมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ง่ายหรอกโอ้ยจะไปรู้ได้ยังไงอะหมู่บ้านนี้มันกว้างจะตาย
อ๋อฉันเป็นบล็อกที่มีสีเขียวนะ
สีเขียวโอ้ยทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ยใช่กลับไปบ้านมันมันมีข้าวโพดทอด
เอาเป็นว่าจำกัดขอบเขตฉันหน่อยละกันฉันอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เธอติดตามเมื่อกี้เนี่ย
ติดตามเมื่อกี้
ถูกต้อง
แล้วเลยบ้านไหนอ่ะ
เอ้าเธอจำบ้านที่เธอออกมาไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เดี๋ยวอ่ะเฮ้ยบ้านไหนอ่ะบ้านนี้เปล่าอ๋อใช่ใช่ใช่ต้องเป็นบ้านนี้แน่เลย
อ่าเอ็นเจฉันเห็นเธอเข้าไปผิดบ้านเนี่ย
เอ๊ะเห็นฉันเข้าไปผิดบ้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วไม่มันไม่ใช่บ้านนั้นซะหน่อยที่เธอออกมาน่ะ
เอาแล้วมันเป็นบ้านไหนอ่ะ
ไหลเธอเนี่ยนะหลงทางกลับหลังหัน
กลับหลังหัน
แล้วก็เดินตรงมา
แล้วก็เดินตรงมา
โอ้โหนี่ฉันใบ้เยอะสุดๆเลยเนี่ย
ชัดเลยว่านายต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเพราะนายเห็นฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามสินะหมายความว่านายจะต้องอยู่จุดที่มองเห็นฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดี
ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันซ่อนอยู่ใกล้ๆบ้านที่เธอออกมาตอนแรกนะ
งั้นเหรอ
โอ้นี่ฉันใบ้แบบสุดตัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วบ้านไหนอะบ้านที่เธอ
ไอ้งงอย่างงี้
ใช่แล้ว
ตรงนั้นสินะ
นี่
สีเขียวเจ๊
เออเดินได้เดินได้
แล้วหูรองเท้า
เธออะไรอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ
อย่าบอกว่าเธอคิดว่าฉันเป็นบล็อกดินนะ
ก็นายบอกสีเขียวมันจะมีบล็อกอะไรอีกอะ
เฮ้ยจริงด้วยแถวๆนี้ก็
สีมาก
จบเลยฉันบอกแล้วถึงเธอรู้ว่าฉันบล็อกดินแล้วก็หาฉันไม่เจอหรอกเพราะว่าฉันเนียนมาก
โอ้เหรอเนียนขนาดนั้นเลยเลย
ใช่แล้ว
อ๋อลองมองไปหน่อยสิว่าตรงไหนมันผิดปกติอ่ะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเธอจะใช้ เอ็น พี ซี ในการมองหาฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วมาสิมานี่แล้วแมวแมวแมว
ไอ้เจ้าแมวน่ะมันชอบเดินหนีคนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วอะ
แมวชอบหนีคนอย่างนั้นเหรองั้นแป๊บนึงนะเฮ้ยในเมื่อแมวมันชอบหนีคนก็ไปเอา villager มาเลยละกันแม่ขอยืมตัวแป๊บนึงได้ไหมอ่ะขอยืมหน่อยนะมาแล้วชิคกี้ฉันมาเพื่อจับนายในเมื่อใช้แมวไม่ได้ผลก็ใช้ villager ไปเลยแล้วกันเอาล่ะฉันกลับมาแล้วชิคกี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอไปเอา villager มาเลยเหรอ
โอ้เมื่อกี้บอกว่าอยู่แถวๆบ้านฉันสินะไปมองเลยสิว่ามีอะไรตรงไหนแปลกๆหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยมันจะได้ผลจริงเหรอเนี่ยฉันว่าไม่น่าได้ผลหรอกนะ
เฮ้ยทำไมไปยืนตรงนั้นน่ะฉันบอกให้หาคนยังไงเล่า
เอ๊ะดูเหมือนว่า villager จะใช้การไม่ได้นะเอ็นเจ
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
โอ้ยฉันบอกเลยว่าฉันเนียนเกินไปนะ
เฮ้ยหรือว่านายจะอยู่แถวเนี้ยต้องใช้แง้มๆเลยอะชิคกี้
อ่าเธอจะลองยิงดูก็ได้นะ
เฮ้ยลองยิงอะไรเรายิงไปก็พลาดนะสิงั้นเออเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
อะไรตรงเนี้ยหมดใจหมดเวลาหรือยังเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะพอสังเกตดีๆแล้วบล็อกของฉันมันไม่ใช่สีเดียวกันกับบล็อกข้างๆนะ
อย่างนั้นเหรอ
ถึงจะคล้ายก็จริงแต่ว่ามันแตกต่างกันแค่นิดนึงนะ
แตกต่างแค่นิดนึงอย่างนั้นเหรอจะรู้ได้ยังไงกันเล่า
นั่นสินะพอเอาก็จริงๆแล้วอะถึงมันจะไม่เหมือนกันแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็เหมือนกันอยู่ดีอะแยกแทบไม่ออกเลยฮะ
อยู่บริเวณบ้านอย่างเงี้ยหาไม่เจอแง้มๆเลยเป็นบล็อกได้ยากชะมัดเลย
เออการซ่อนของฉันนี่แบบว่าสุดยอดเลยนะ เอ็น เจ
เอ้ยงั้นเอาไงดีนะจะเข้าไปหาในบ้านดีไหมนะ
เอ็น เจ เธอมีเวลาจำกัดนะฉันบอกให้เฮ้ย
เฮ้ยรู้แล้วนะทำยังไงดีนะเฮ้ยสีเขียวสีเขียวแต่ยิงมั่วๆก็ โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรเหรอ เอ็น เจ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ อืม
อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแล้วโอ้ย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 เอ็น เจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันขอเวลาหน่อย
บอกป่าอะไรเดินได้โอ้ยอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วเจียว
โธ่เอ้ยฉันก็คิดว่าฉันจะเปลี่ยนที่สักหน่อยนะโอ้โห
ฉันจะนะ
มามารอบต่อไป เอ็น เจ
โอ้ยโหยังเยอะยากชะมัดเลยฉันขอเพิ่มกฎได้ไหมอ่ะ
แหมเธอจะเพิ่มกฎอะไรของเธอ
กฎก็คือถ้าเกิดว่านายแปลงร่างเป็นอะไรไปแล้วห้ามแปลงร่างเป็นสิ่งนั้นซ้ำอ่ะ
อ๋อห้ามแปลงร่างซ้ำสินะ
ใช่แล้ว
ก็แสดงว่าฉันไม่สามารถแปลงร่างเป็นดินได้แล้วสิ
ใช่แล้ว
อ๋อก็จริงโอเคก็ได้ก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้
โอเค
เอาแหละงั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะแปลงร่างเป็นแปลงร่างเป็นอันนี้ดีกว่าโว้โอ้โหเนียนจังมัดเลยและแถวนี้ก็มีดอกไม้เยอะด้วยเอาเป็นว่าอืมเอาตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะเอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันเนียนๆกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ยังไง เอ็น เจ ก็หาไม่เจอโอ้โหเนียนขนาดนี้ เอ็น เจ ไม่มีทางรู้ได้แน่โอเค เอ็น เจ ฉันพร้อมแล้ว
มาเลยนะ
เป็นไงล่ะฉันซ่อนเร็วไหมล่ะ
ตอนเร็วสุดๆเลยฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ฉันใบ้ให้เลยนะเพราะว่ารอบเนี้ยฉันว่าฉันเนียนกว่ารอบเมื่อกี้นี้อีก
เหรอเป็นอะไรอ่ะ
รอบนี้น่ะฉันอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เธอออกมาเหมือนเดิมเลย
อยู่ใกล้ๆบ้านอีกล่ะ
ใช่แล้วฉันบอกเลยว่าบริเวณเดิม
บริเวณเดิมด้วย
อืมใช่แล้วแหละ
เดี๋ยวบอกว่านายเป็นบล็อกแต่ว่าไม่ได้แล้วนี่นะพี่กีนมาถูกห้ามให้แปลงเป็นดินแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วฉันไม่สามารถแปลงเป็นดินได้
แล้วนายแปลงเป็นอะไรอ่ะต้นหญ้าเหรอ
ไหลฉันบอกมันก็จะง่ายเกินไปแล้วสิ
ก็จริงแฮะ
ฉันใบ้ไปสองอย่างแล้วนะว่าฉันไม่ใช่บล็อกดินแล้วก็ฉันก็อยู่แถวๆนี้ด้วย
ถ้าอยู่แถวๆนี้มันก็มีต้นหญ้ามีบันไดมีไม้มีรั้วมีดอกไม้มีต้นไม้อืมแต่เดี๋ยวนะโล่งๆแบบเนี้ยฉันว่าที่น่าสงสัยสุดก็คงเป็นพวกต้นหญ้าแล้วก็ดอกไม้นี่แหละ
ทำไมถึงสงสัยอย่างนั้นเล่า
ก็เพราะมันมีเยอะอย่างไรเล่า
มันก็จริงแฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
โอ้ก็จริงแฮะแป๊บหนึ่งนะ
แย่แล้วครับทุกคนในตอนนี้ เอ็น เจ เริ่มสงสัยดอกไม้แล้วผมจะต้องหาจังหวะที่ เอ็น เจ มองไปทางอื่นเสร็จแล้วก็รีบหนีไปเอ๊ะเดี๋ยวนะเสียงอะไรอะกลิ่นอะไรไม่ไหม้ โอ้ยโอ้โอ้ my god เอ็น เจ ทำอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อฉันก็กำลังไล่จุดต้นไม้ดูน่ะว่าแบบว่าเป็นนายหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยมันก็จะต้องร้อนแน่ๆเลย
เดี๋ยวเออเออเออเธอเธอเล่นเผาอย่างนี้เลยเหรอมันก็ลามมาสิ
ก็ใช่นะสิ
โอ้ยเออจะว่าขี้โกงก็ไม่ใช่ฉลาดชะมัดเลยแย่แล้วทำไงดีนะเนี่ย
เอาล่ะไหนขอดูหน่อยสิว่าจะมีต้นไม้ไหนมันดีจริงอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยสวยแล้วแบบนี้ไฟก็ลามมันจะลามมาโดนฉันไหมเนี่ยเออฉันคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นโอ้ยดอกข้างๆไหม้ไปหมดแล้ว
โอ้ยตกใจหมดเลย
ก็ไม่ได้กินน้ำ
แล้วชิคกี้นายตายแน่
เออไอ้
ไหน
ฉันฉัน
เขาไม่ได้บอกงั้น
ไหน
วัดใจเลยแล้วกันว่า
เอา
พูดเล่น
ฉันน่ะ ไม่ใช่ดอกไม้หรือต้นหญ้าหรอกนะเอ็น
ไหนไหนไหน
โตแล้วเราต้อง
เจ
ฮะจริงเหรอ
รู้จักแบ่งปันเข้าใจไหม
อ่าจริงจริง
งั้นนายเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แย่งทอดกูกินไงก็ได้ไม่เอา
ฉันเป็น เป็นเป็นสิ่งที่
ทุกอย่างต้องมีการแบ่งปัน
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไอ้เอ๋
ไปแล้วจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้ฉันเป็นดอกไม้สีขาวจริงๆแหละแต่ฉันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้ว
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้ก็สวยนะสิไม่รู้วะ
เฮ้ยโอ้โหเล่นตีซะอย่างนี้เลยเหรอ
ว้าวจิกกี้อย่างนี้หาไม่เจอแง่เลยอ่ะเจอเวลาใกล้หมดแล้วด้วยสิ
เราเรียนมันกินอะไรมัน
แพ้แน่เอ็นเจแพ้แน่
อะไร
อ๋อ
มัน
ไปแบ่ง
มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวไอ้แค่แปลงร่างเป็นนู่นเป็นนี่
เอาอีกป่ะ
เออเดี๋ยวเธอจะได้รู้เลย
เอาอีกป่ะ
นายทำเหมือนว่าทุกอย่างมันยากเหลือเกินนะงั้นฉันจะลองแปลง
เอาอีกป่ะ ผมยังเหลือขวดนึง
คือ มันยากกว่าที่คิดนะ
ไม่กินละ
เฮ้ยนายก็พูดเกินไป เอาละเท่านี้ก็เรียบร้อยเช็คกี้ฉันพร้อมแล้ว
เอา
โอ้โหพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยว
เออ
ซ่อนไวดีนี่นะ
อดได้
ก็ธรรมดา
มันมีสี่สิบกว่าล้าน
ก็เหมือนฉันนั่นแหละซ่อนไวแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าอะ
สาม สี่สี่สิบสาม
เออชิคกี้มาแล้วไง
อืมเอ็นเจเธอช่วยใบ้หน่อยสิ
ฉันเหรอฉันเป็นสิ่งที่มีสีเขียวโบกพลิ้วไสวไปตามสายลม
อ๋อ
โอ้โหสีเขียวที่โบกพลิ้วไสวไป
ใช่เหรอ
โอ้
ตามสายลมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใบใบเยอะไปไหมเนี่ย
อ่าเยอะไปหน่อยนึงนะเอ็น
เนี่ยจานย่าเนี่ยลูก
เอ้
เจ
ยนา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 
อิ่มแล้ว
สีเขียวที่โบก
ไม่เป็นไร
พอละเดี๋ยวหมด
ไสวไปตามสายลมเนี่ย
เออไว้ไม่ใหญ่มากเราต้องรู้จัก
วันนี้
เอ่อ
แบ่ง
ผมร้านกระป๋อยเลย
จะว่าต้นไม้ก็ไม่ใช่เพราะว่าต้นไม้มันไม่พลิ้วไสว
กลับบ้านไปหนูต้อง
ไม่เอา
นะ
กินอีกแม่เตรียมไปเป็นถ้วยใหญ่ๆเลย
สิ่งที่พลิ้วไสวอ่ะมันก็มีแต่ต้นหญ้ายังไงล่ะ
ถึงจะทายถูกก็เถอะแต่ยอดมีเป็นล้านจะรู้ได้ไงว่าฉันคือต้นไหนอ่ะ
เออ
ไหนนั่นสินะ
ต้มไปเลย
เด้
มันเป็น
อืม
อ
ทอด
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็นะฉันก็ใช้อาวุธเดียวกันกับที่เธอใช้ก็ได้นี่นะนี่ไฟแช็กแค่นั้นยังไม่พอฉันจะเอาปืนไปด้วย
มันต้ม เอาก็นึกว่าข้าวโพด กินหน่อย
โอ้โหนายจะทำทุกอย่างไม่ได้นะเอ้ยยาก็มี
ไว้ไม่ใหญ่มากลูก
พอละ
ตั้งเยอะเดี๋ยวหมู่บ้านจะเดือดร้อนเอาเชื่อฉันเถอะอย่าทำอย่างนั้นเลย
เออ
ไม่
โอ้
เนี่ย
เป็นไรไม่เป็นไร
ตักมา
อืมไกล
ฉันจะไล่เผาให้หมดเลย
ไกลไกลชิดแบบชิดใกล้เลยเนี่ย
ชึบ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 หญ้าต้นไหนที่โดนเผาแล้วกลายร่างเป็น เอ็น เจ ก็จะได้รู้เลยว่านั่นคือเธอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอช่วยใบ้หน่อยได้ไหมว่าเธออยู่แถวไหนอ่ะ
โอ้ ฉันเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
อืมฉันน่ะอยู่ในที่ที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งสีน้ำตาลล้อมรอบ
สีน้ำตาลล้อมรอบเหรอ
อืม ใช่แล้ว
ก็เผาให้หมดเลยแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโบโบเลยโอ้
อือ เผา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 
ตายตายเงียบเงียบ
ไอ้เผาต้นไม้นี่ด้วยเลยแล้วกันนี่เนี่ย
เออเออนายจะเผาทุกอย่างไม่ได้นะชิคกี้
โธ่ฉันจะได้หาเธอง่ายๆไงเอาละเอาละเผาให้หมดเลยเผาขนาดนี้แล้วยังไม่โดนอีกเหรอเอ็นเจ
เอาน้ำถังมันเดิม
เออยังยังไม่ไม่ดีเลยดันเกิดมาตัวเตี้ยกว่าคนอื่นเขามันไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ไปล้างจานก่อน ไม่รู้แล้วหมดฤทธิ์แล้วข้ามวันละ
เดี๋ยวนะ เอ
เออ
อันนี้มันแปลกๆหรือเปล่าอ่ะอ
เนี่ยเอาไหม เฮ้ยืเอาไหม
ม
ฮะ
เอ็นเจโอ้
เอาครับ
เอาคนละอัน
เอ็นเจฉันเจอขอนไม้ที่มันเตี้ยกว่าขอนไม้อันอื่นนะสิ
เย็นเจี๊ยบเลยเหรอครับ
โอ้ยอย่างนั้นเหรอ
และแค่นั้นยังไม่พอนะนะขอนไม้
ผมมีน้ำจิ้มเหรอครับ
ไม่เป็นนะ
นี้ ว้ายโอ้โหชัดเจนเลยเอ็นเจมานี่นะเธอจะไปไหนของเธอเออโอ้ย
เป็นครับ เจ้าผัก เจ้าผัก
โถ่ดันเกิดมาตัวเตี้ยพอกลายเป็นขอนไม้แล้วก็เลยเตี้ยกว่าบล็อกอื่น
ก็เดี๋ยวดี จะทำอะไรอ่ะ
จะกิน
นะ
โอ้ยอย่างน้อยฉันก็รู้แล้วล่ะว่าฉันไม่ควรที่จะปลอมเป็นขอนไม้อะหรือเป็นบล็อกอะไรสักอย่างว่าตัวมันเตี้ย
ผัก จะกินผักกาดข
โอ้เอ้ยฉันบอกแล้วเป็นคนซ่อนไม่ใช่ว่าง่ายนะ
ชอบกิน
เฮ้ยจริงด้วยแฮะเฮ้ยสวยจะมาอย่างนี้แล้วนายก็ชนะฉันนะสิ
เอาแหละรอบนี้ฉันขอเป็นคนซ่อนอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ
เอาได้เลย
เอาแหละ เอ็น เจ ตอนนี้เธอไปปิดตาได้เลย
เฮ้ยกินมั้งดิ
เข้าใจแล้วโอ้โหบ้านแทบจะไม่เหลือเลยเนี่ยเล่นซ่อนแอบยังไงพังพินาศทุกทีเลย
โอ้รถชอบเกินคนใหม่อะ
เออนั่นสินะหมู่บ้านนี้เละเทะไปหมดเลยฮะเอาแหละเอาแหละในตอนนี้ผมก็รู้แล้วครับว่าผมจะแปลงร่างเป็นอะไรเดี๋ยวขอหาก่อน
รถชอบมากอ่ะ
ว่าชิกกี้อยู่ตรงนั้นเหมือนกำลังจะพยายามกำลังคิดอยู่เลยอะว่าจะแปลงร่างเป็นอะไรอะ
อืมครบทุกห่อ
ในตอนนี้ที่ไฟกำลังไหม้บ้านอยู่นะครับทุกคนผมได้ทำการตัดสินใจแปลงร่างเป็นไฟซะเลยนี่โอ้โหเนียนสุดๆ
ได้ อืม
ไม่ชัดเจนเลยอืมเห็นเต็มเต็มตาเลย
ได้
แล้วถ้าเอาไฟมาวางไว้ตรงขอนไม้อย่างเงี้ยมันก็จะเนียนขึ้นไปอีกโอ้โหแบบนี้แล้วก็เอ็น
เดี๋ยวนี้มัน
เจ
มันมีรายการซื้อเยอะแยะนะ
ไม่รู้แน่นอนว่าผมเป็นไฟก้อนนี้เนี่ยโอ้โห
อืม
ไอเดียของผมนี่มันสุดบรรเจิดเอาล่ะ เอ็น เจ ฉันพร้อมแล้ว
อย่างนั้นเหรอฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
อืมห้าร้อย
เห็นเต็มตาเลย เห็นทุกอย่างเลย เอาล่ะต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ก่อนกันแล้วกัน
เอาโทษมากินบ้างเด้อ
เพราะว่าฉันอยากดูทุกอย่างไว้หมดแล้ว
เอ็นเจถ้าเธอพร้อมแล้วนะหาได้เลยนะ
เดี๋ยวบอกเยอะแยะนั่นน่ะ
เข้าใจแล้วโอ้ยชิกกี้ถ้านายแปลงอ่ะนายต้องต้องแปลงอะไรเป็นที่มันยากๆแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โหรอบนี้แหละยากที่สุดเท่าที่ฉันเคยแปลงร่างมาเลยแหละ
ฮะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ยโอ้ยบ้านไฟไหม้อย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ อยากเอาน้ำมาดับไฟ
เฮ้ยอะไรของเธออ่ะอยู่ดีจะดับไฟทำไมอ่ะ
โอ้ยก็แบบว่าก็การที่บ้านไฟไหม้แบบเนี้ยสงสารชาวบ้านนี่นา
เฮ้ย เฮ้ยมาสงสารอะไรตอนนี้เธอต้องหาฉันก่อนนะ
<laughs> มันก็จริงแหละ แต่ว่าแบบว่ามันเห็นแล้วมันทนไม่ไหวอะชิกกี
ทำไม
หมายความว่าไงอ่ะเธอเธอไปหาฉันก่อนสิ
้
เขาไม่มีตังค์อ่ะ
เธอจะมาดับไฟทำไมเล่า
เอ้ยเอ้ยฉันฉันฉันอยากดับก่อนนะ
ฮะ ซื้อน้ำ
งั้นฉันขอเวลาสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ
เฮ้ยแปลกชะมัดเลยเธอจะมาดับอะไรตอนนี้โอ้ยแย่แล้วสิครับทุกคนตอนนี้ เอ็น เจ กำลังไล่ดับไฟหมดถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลมาตรงนี้แล้วก็จะต้องรู้แน่ๆเลยว่ามันคือผมอ่ะ
ซื้อน้ำ
โอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงมุมนู้นแล้วที่มีไฟเหลือกองหนึ่งอยู่ข้างหน้าบ้าน
ไม่ไหวเลย มันมันจะหมดจานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะแปลกๆแล้วสิ เอ็น เจ ทำไมเหมือนเธอรู้ว่าฉันเป็นอะไรเลยอะ
ฮะนายพูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไงอะชิกกี
ต้อง ต้องบอกไว้ไว้ไว้ไหนบ้าง
เออนั่นสินะไม่มีทางที่เธอจะจับได้หรอกนะว่าฉันเป็นอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแย่แล้วสิเอ็นเจ
เลี้ยงทางนั้นก็ไม่ได้
โอ้ยไฟไม่ได้ไฟไฟไม่ได้โอ้ยแต่ยิงยากยิงยาก
ฟ้าน้องน้อง จุบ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 
โอ้ยหน่อยแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไฟยิงยากไฟยิงยากไฟยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม แล้วทำไมไฟถึงเป็นสีฟ้าได้ล่ะเนี่ย
เฮ้ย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 
ไม่มาทำอะไร
ฉันเปลี่ยนไม่ทันเลือกไม่ทันจุบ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 
เฮ้ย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 ชิคกี้ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยหายไปไหนอ่ะหรือว่าอยู่ข้างบนหลังคาอย่างนั้นเลยเฮ้ยหาไม่เจอแล้วอ่ะชิคกี้
จุบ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  แย่แล้วสิบังเอิญเปลี่ยนมาเป็นสาหร่ายทะเลแล้วสาหร่ายทะเลที่มันอยู่ในกองข้าวนี่มันจะเนียนไหมเนี่ย
แล้วทำไมถึงมีสาหร่ายทะเลอยู่ในกองข้าวได้ล่ะเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
สวยแล้วเฮ้ยฉันเป็นแค่สาหร่ายทะเลธรรมดาฉันอยู่ในทะเลเนี่ยเธอเห็นไหมเนียนสุดๆเลย
โอ้ ยโอ้ยเนียนเนียน
จึ๊บจึ๊บ
ยังไง
จริงๆเนียนสุดๆโอ้ย
จึ๊บจึ๊บ
มื้อนี้เล่นคนละร้อย
ยิงยากจังหวัดเลยโอ้ยหายไปอีกแล้วอ่ะ
ของเล่น
เอ้ย
หน่อยแน่
เอาแหละใกล้หมดเวลาแล้วเอ็นเจรอบนี้ฉันชนะแน่ฉันชนะแน่
โอ้ยถึงจะจับได้ก็เถอะแต่กลายเป็นว่าจะไล่ตามไม่ทันซะงั้นน่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นอะไรดีเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนแล้วต้องรีบเปลี่ยนแล้วต้องรีบเปลี่ยนแล้ว
ว้า ว้าเฮ้ยโอ้หายไปไหนแล้วเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยเนียนสุดๆโอ้โหเอ็นเจฉันรอดแล้วแหละฉันบอกเลยรอบเนี้ย
เอ้ย
เพราะว่าตอนนี้ฉันแปลงร่างเป็นสิ่งที่เนียนมากๆแล้ว
สิ่งที่เนียนมากๆอย่างนั้นเหรอ
นี่พูดต้องพูดนิดหนึ่ง
ใช่ไฟหรือเปล่าอ่ะน่าจะเป็นไฟอีกก้อนหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ
เออ ฉันเปลี่ยนแล้วแหละเอ็นเจเธอมองไม่ทันหรอก
เอ้ยเวลาจะหมดแล้วฉันแพ้แน่เลยอ่ะ
แพ้แล้วเอ็นเจเธอแพ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปให้ทั่วถึง
ฮ่า ฉันชนะแล้วตาเดียยาฮู
โอ้ ยโอ้โห
เป็นไงล่ะฉันเปลี่ยนไหวไหมล่ะ
โหไวมากๆเลยอันนั้นเป็นบล็อกเลยเนี่ย
เอาแหละตอนนี้เราก็ชนะ สองสอง เท่ากันแล้ว
เฮ้ย
ตาสุดท้ายแล้วเอ็นเจเอาแหละ
ได้เลย
เลือกมาเลยว่าเธอจะซ่อนหรือเธอจะหา
ฉันขอซ่อนกันแล้วกัน
อ๋อเธอจะเป็นคนซ่อนอย่างนั้นเหรอ
เออ
เอาสิเอาสิถ้าเธอจะซ่อนก็มาเลย
ได้เลย แน่รอบนี้นะไม่มีวันหา
ไม่กินละ
เออ
เจอหรอกรู้ไว้ซะนี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่นายได้เห็นฉันตัวเป็น
พอ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไม่ กินไม่หมด
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเธอเป็นนินจาหรือไงอะ
ๆเออ ก็ใช่นะสิ
โอเคโอเคเอาล่ะฉันไปปิดตาในบ้านก่อน
เอาล่ะในเมื่อชิกกี้แปลงเป็นสิ่งที่เนียนขนาดนั้นเมื่อกี้ฉันก็จะเป็นสิ่งที่เนียนเหมือนกันอันดับแรกจะต้องขึ้นไปข้างบนก่อนประมาณนี้กำลังดีเอาล่ะเรียบร้อยเท่านี้ก็หาไม่มีวันหาเจอแน่นอนหาเจอก็โหสุดๆแล้วอ่ะ
ไม่อิ่ม เพราะผู้ใหญ่ว่า
เฮ้ยเอาผักไว้ใส่ต้มมาม่า
ในโลกสี่เหลี่ยมที่แสนกว้างใหญ่ในหมู่บ้านเล็กๆมักจะมีคนสองคนที่สร้างปัญหาอยู่เสมอ
พ่อพ่อใครอ่ะ
ชิกกี้
นะ เจ้าปนเดี๋ยวแต่มันเช่าแล้ว
นี่เดียว
เอ็นเจ
บูดแล้ว เหม็น เหม็น
อืม
อื
ถ้ารู้งั้นหนมกินได้
ม
อือหือ
เข้าไป
จะเป็นอะไรไปเหรอเอ็นเจ
บูดแล้ว
หลายถังละ
คือฉันกำลังคิดว่าที่นี่มันแคบ
เลย กิน
ไอตอนเช้ามันยังไม่บูดไง
เกินไป
อืมที่เธอพูดมามันก็จริงนะบ้านเรามันเล็กมากเลยนะเนี่ย
อืมใช่มันแคบมาก
อ๋อฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
ไปสิ
งั้นวันนี้เรามาสร้างบ้านของตัวเองกันดีกว่า
เก็บรองเท้ามา
แจ๋วเลย
มาไว้ทั้งถุงยางทั้งหัวถุง
แต่ว่าก่อนอื่นนะเราต้องหาที่สร้างบ้านกันก่อน
ฮะ
เจ๋งแจ๋ว
รองเท้าเดี๋ยวมัน
งั้น
จะเหวียง
เราจะไปหาที่ไหนกันดีล่ะ
ขนมเหวียงอะไรเต็มเลยเสื้อเนาะ
นั่นสินะ
ข้างบ้านลุงกำนันดีไหมนะ
เสียยัง
เอ๋ข้างบ้านลุงกำนันสุดโหดน่ะเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่เอาด้วยหรอกหาที่อื่นกันก่อนดีกว่าเอ็นเจ
ได้เลย
พร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
งั้นไปกันเลย
อะไร มันเทียนเทียน
แย่แล้ว ที่นี่มันกว้างกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย
เย็นมามันจะพอจะหมดเลย
โดนน้ำ
ไม่รู้จะสร้างตรงไหนเลยอะ
แทบจะไม่มีที่ว่างเหลือให้สร้างแล้วด้วยสิ
โดนน้ำ
แค่นั้น
ร้อยเดียวนะ
หืม
นี่
ตรงนั้นตรงนั้น
คืนนี้ถอดแช่ตู้
เออเดี๋ยวเสีย
ไหนนอกดีนะ
เย็นพ่อใหญ่ไว้เลย
เจ้า
เอาไว้
ที่นี่เหรอเหมาะกับนายดีนะ
ทดสอบว่ากันน้ำได้เปล่า
ยังไงก็
ไม่ใช่เขาบอกว่า
ขอให้เธอโชคดีแล้วกันไม่รู้จะรีบไปไหน
ในช่องฟรีซเลย
อย่าให้ถูกน้ำสิ
จะไปสร้างที่ไหนด้วยหวังว่าเธอจะไม่หลงป่าก่อนนะ
ไม่เขาบอกว่าถูกน้ำได้แต่อย่าถูกสองชั่วโมงไม่งั้นมันจะพัง
เอาละฉันจะเริ่มสร้างของฉันดีกว่า เริ่มจากสองบล็อกดำตรงนี้อืมขยายเป็นทางซ้ายทางขวาสักหน่อยดีกว่า สักสองบล็อกแล้วกัน
หนึ่งชั่วโมงยังได้
สองฝั่งต้องให้เท่ากันด้วย
มันไม่เบี้ยวเลย
โอเคต่อด้วยสีส้ม
กิน อ้าวลมยายจะปวดท้อง
ฉันจะต่อขึ้นไปแบบนี้
กินมากเกิน
ซ้ายขวาต้องเท่ากัน
เอาความหมดเลย
ความสูงประมาณนี้น่าจะพอแล้วเริ่มดูออกหรือยัง
เหนื่อย
ไม่แล้วพี่พี่มีกินไหมเนี่ย
ล่ะว่าคืออะไร
ชิคกี้นายเริ่มสร้างหรือยัง
นี่มีสองขวด
อืมแน่นอนฉันกำลังสร้างอยู่เลยแล้วของเธอล่ะเริ่มสร้างหรือยัง
ตังค์มากิน
อร่อยไม่ซื้อนั้น
ฉันเองก็เริ่มสร้างแล้ว
เนี่ย
โว้วเธอเริ่มสร้างเร็วกว่าที่
ตังค์ไหนมาซื้อ
ไม่รู้อะ
ฉันคิดอีกนะเนี่ย
ตังแม่
ฉันมั่นใจได้เลยว่าฉันต้องเสร็จก่อนแน่นอน
แล้วไม่ตังค์มันสามพันเก้าเลย
โอ้โห งี้เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครสร้างเสร็จก่อนคนแพ้ต้องไปต้อน
ไม่แน่ก็ไม่แน่ใจ
ตังค์แม่แม่ต้องเอาไปแล้ว
หมูเข้าคอกโอเคไหมล่ะ
เจ๋ง ฉันไม่แพ้นายแน่
ได้เลย เอ็นเจ
อย่าง
เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
แม่จ่ายก็จริงอ่ะแต่
ฉันต้องเร่งมือแล้วสิ
พ่อใหญ่โอนตั้งหากอ่ะ
เอาละตอนนี้ด้านนอกของฉันก็เสร็จแล้วฉันก็ต้องปรับแต่งด้านในสักหน่อย
ใหญ่โอนให้คืนแม่อ่ะ
ฉันจะเริ่มจากการวางบันไดตรงนี้สร้างบันไดขึ้นไปแบบนี้แบบนี้
ได้ตัดผมลงเออรู้
ติดรูปตรงนี้สักหน่อยเพื่อไม่ให้มันดูโล่งเกินไป
เขาตัดให้
ต้องไม่เอารูปที่ซ้ำกันด้วยนะ
สั้นเลย
เอาละที่เหลือก็แค่เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่แค่นี้
เนาะ เขาบอกว่า สองเดือน
ก็เป็นอันเสร็จ
นะ
ปึ๊บปึ๊บปลูกต้นไม้สักหน่อย
ตรงนู้นเจ้าของบ้านเปิด
จึ๊บ ไหนจะสามต้น จึ๊บ
ฉันเสร็จแล้ว นายแพ้
เอ๊ะเสร็จแล้วเหรอ เอ็นเจนี่ฉันกำลังจะเสร็จพอดีเลย
ลมแม่
อ่าอย่าลืมไปต้อนหมูเข้าคอกด้วยล่ะ
แพงมันก็ซื้อข้างเดียววะ
ฉันมาแล้ว
เดี๋ยวคุ้มของเขาอ่ะ
เธอว่าบ้านของฉันเป็นยังไงบ้างอะ
เออ
เอ็น เจ
ว้าว นี่บ้านนายเหรอ โคตรเจ๋งเลย
ตอนนั้นบอกคนส่ง
เจ๋งใช่ไหมล่ะ มีดอกไม้หน้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวฉันเปิดประตูบ้านให้
ถามนุได้ไหมนุคนไม่ซื้อ
น่ารักจังเลย ฉันชอบดอกไม้
มะลี
อ้าวเชิญเลย
นะ ว้าว
มะลีไม่เหลือ
อืมนุ
คือว่าฉันก็
ดูเนี่ย
อืมนุก็โอมา
อยากจะเข้าไปนะ แต่ว่ามันขึ้นไม่ถึง
แม่ถูกหวยแล้ว
ไอ้ย่าเกิดมาขาสั้นก็แบบนี้แหละ เอ็น เจ
เฮ้ย การบูลลี่คนมันเป็นเรื่องไม่ดีนะชิคกี้ อืม
เนี่ยที่ระลึก
ที่เธอพูดก็จริง ฉันขอโทษแล้วกัน
แล้วก็เลิกเล่น
โอเค
โอเคงั้นเราไปดูในบ้านกันต่อเถอะ
หวยแล้ว แล้วก็
และนี่คือบ้านของฉัน
ว้า
ไม่ใหญ่ยังไม่ได้กินเลยเปิดอีกแก้ว
วดูนั่นสิ สุดยอด
ฟิล์ม
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ขนาดรูปบนผนังยังไม่ซ้ำกันเลยนะ
นี่ก็มันกินน้ำมันลมอีกแล้ว
ว้าวว้าวว้าวฉันเดาว่าเจ้านี่จะต้องแพงมากแน่ๆเลย ใช่ไหมล่ะ
เล่นได้เลยใหญ่ได้กินแล้ว
ก็ประมาณนึงอะนะเอ็นเจ ฉันจ้างคนมาวาดเลยนะรู้ไหม
เวลาก็ใหญ่เหรอ
อืม จากที่ดูแล้ว
ฮะ
นายก็จ้างฉันวาดได้
มึงยืนให้น้องใหญ่เหรอ
อิ่มละ
นะ ฉันวาดแมงมุมน้ำเงินแดงให้ไหม่ล่ะ
อิ่มจริงๆอ่ะ
อย่างเท่เลยนะ เอาไหมเอาไหม
นั่นมันสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ
เดี๋ยวตัวไม่ใหญ่นะ
เอ็น เจ
โอเค เอาเถอะไม่เป็นไร มีอะไรจะโชว์ฉันอีกไหมอ่ะ
มานี่สิ เธอต้องขึ้นไปดูชั้นสอง
เจ๋ง ชั้นบนเหรอ
ใช่แล้ว กระโดดขึ้นไปเลย เอ็น เจ
อะจะอะจะ อะจะ
มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ
โอ้ยบันไดจะเยอะไปไหน
อย่าบ่นนะ เอ็น เจ จะถึงอยู่แล้ว
โอ้ my god นี่มันบ้าแล้ว ชิคกี้นายนี่มันอัจฉริยะสุดๆ
พอดีมันเป็นมุมที่เหมาะเหม็งมันก็เลยสวยนะ
นี่มันสวยมากๆเลย
จริงๆฉันก็ตั้งใจให้มันเห็นทั้งหมู่บ้านแหละนะ
เก้าวัน
เอ็น เจ รวมถึงต้นไม้ใหญ่นั่นด้วย
เก้าวัน
ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
ก็เหลือดีก็อีกสองวัน
จริงด้วยสินะ วันหนึ่งพวกเราไปที่นั่นกันเถอะเนาะ
ได้เลย เอ็น เจ
ฉันว่ามันจะต้องมีอะไรสนุกสนุกอยู่ที่นั่นแน่เลย
ประมาณ
เอาเอาเลิกคุยเรื่องต้นไม้ใหญ่ได้แล้ว
ได้ตังค์เท่าไหร่หรอ
เรื่องบ้านของเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง
หืม
เนี่ยยังมีสิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดละ
บ้านของฉันเหรอ
ใช่แล้ว ฉันอยากเห็นแล้วเนี่ย
อืม ไม่อยากโชว์แล้วอะเจอบ้านของนายทั้งเท่ทั้งสวยแบบเนี้ย
เมื่อคืนให้มันไปดอง
ฉันยอมแพ้ดีกว่าฉันไม่ไหนล่ะตามมาเลย
อันตะวัน แลนโบ สี่หมื่นเจ็ดพันล้าน
เอาละทางไหนเดินนำไปเลย เอ็นเจ
โคตรแพง
รับรองว่าถ้านายเห็นบ้านฉันแล้วก็เราจะต้องหลง
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะแพงขนาดนั้นหรอก เออสักสองหมื่นสามหมื่นล้านอะไรก็ว่าไปเฮ้ยสี่หมื่นเจ็ดพันล้าน
กูอยาก ให้หมามันขุดไปแล้วจากอีเวนต์ได้อะ
มีไปไหน
กูอีเวนต์จากทุกอีเวนต์แหละ ถ้าเกิดว่ากูได้ไฟฟอร์เวอร์นะ
พี่เฟรม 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 ปล่อยเน็ตให้หน่อยดิ ปล่อยเน็ตให้หน่อย ไม่เอาเลยจ้าอ้าว ปล่อยหน่อย
จอกเล่น
อะไรนะ
จอกเล่น
ไม่เดี๋ยวผมช่วยเขียนต้องไม่ต้องออกมันเกะกะ ดูระวังชนรถด้วย
ยกไม้
ดึงไม้ออกโยน
ร้อยยี่สิบ
ลบลบลบ
ทั้งส่วนครับ เออ จากตอนแรกแปดล้านใช่ไหม
แอคเด็กอีกแล้ว
จะ
นาสิทธิ์เราแอคเด็กอีกแล้ว
หนึ่งหนึ่งแสนห้าสิบ เขาเรียกอะไรนะหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านอ่ะ ขายทีสี่หมื่นไอ้สี่ สี่หมื่น
ที่มันร้านอะ
จะได้เกม Roblox
อ่ะเอารถไปเก็บ
แต่มันหลายลูกนะประเด็น
เอา
เฮ้ย ออกไปนู้นเดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของบ้านเดี๋ยว
เอา เอา เอาเครื่องไปมาปล่อยเน็ต
เออต้นนั้น แต่ต้นพุทธด้วยนะเว้ย
เอองามครับ
มะม่วงนี่เท่าไหร่ ถูกปะ ถูกปะ
บ้านอยู่ตรง
นี่นี่ต้นอะไรอ่ะ
เท่าไหร่
ต้นอะไร
กูพยายามปลูกให้มึงเยอะที่สุดแล้วเนี่ย ของมึงก็มีอยู่แค่นี้
มีอยู่แค่นี้หาว่าผมเป็นโปรหรือเปล่าเนี่ย
นั่งเว้ย
เออ
ใส่ชั่วโมงตุ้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 ง
พอเสร็จแล้วนี่
บ้านไหนให้ยัง
แป๊บหนึ่ง
ต่อแอะไม่แป๊บนออึไม่งอหนึ่ง ไม่แป๊บหนึ่ง ปอนนี้พ่อพี่พีนี่ให้ผู้ใหญ่ปอนนี้ได้นะ
แป๊บเดี๋ยวพี่ปล่อยให้
ล้างจานเหรอ
อืมแค่สองอันนี้
ที่เหลือไม่ทำใช่ไหม
ก็มีแค่นี้ไง
มองฟังนะ เนี่ยมันขูดได้นะ
อย่าเดี๋ยวมันพัง
ไม่มันที่ชอบเสียง
อย่า พี่ซื้อมางั้นเดี๋ยวต้อง
ยายพอ
มาจ่ายพี่สิบบาท
โอ้ อาเปอีจิต เอาละทุก ทุบปผม
แป๊บนึงอ่ะ คือว่าเหมือนเขาทุก
อีกเช่นเคยนะคะ
ที่ปอนี่เขาแบบ
เสร็จแล้วพ่อ
ลบ
ล้างชามแล้วเหรอ
ให้เขา
ลบ
มีแค่กล่องอะ
ให้อะไรให้
อะไร
มาเหวี่ยง
ตัวจุกเรือชานเป็ด
มีจานกับช้อน
ก็บอกว่า
จ้า
ของแกงอ่ะ
ตัวนั่งจับเสือ
ลูกแกงด้วยเหรอ
รบ
โอ้โหทุกอย่างดี
ไม่มีนะ
มี
ว่าไม่จักแล้ว
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เออเราชามยากเลยเออทำเรียบร้อยเดี๋ยวแม่เขาจะช่วยข้างอากาศ
ไม่จำก็ไม่จักแล้วงานงานที่ทำไม่ทำแล้วแต่ถ้าเขาขอให้ไปช่วยทำ